เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ วิสาหกิจชุมชนนูริสฟาร์มลำไม้ต่อยอดเพาะกัญชาทำยาแพทย์แผนไทยสร้างรายได้นายอิสมาแอลลาเตะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนูริสฟาร์มลำไม้ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านลูกาหมู่ห้าตำบลลำไม้อำเภอยะลากล่าวว่าเริ่มแรกได้ดัดแปลงสวนนูริสเป็นแปลงศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานช่วงที่รัฐบาลได้เริ่มปลดล็อกกัญชงกัญชาก็มีเพื่อนๆแบ่งเมล็ดพันธุ์กัญชาพันธุ์หางกระรอกมาให้กว่าสามสิบเมล็ดลองมาเพาะดูก็ขึ้นเลยเพาะแบ่งมาใส่ถุงช่ำเมื่อต้นโตขึ้นก็นำมาใส่ในกระถางพอหน่วยงานทางการเกษตรมาดูงานก็สนใจที่จะนำไปปลูกเพื่อจะนำไปทำยาจึงแบ่งขายให้ซึ่งส่วนใหญ่จะมีเกษตรกรผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวมาขอซื้อเพื่อไปทำยาก็แบ่งขายให้โดยขายราคาตอนละหนึ่งร้อยบาทต้นที่มีขนาดโตจะปลูกไซกระถางขายตอนละสองร้อยห้าสิบบาทช่วงนี้ทางรัฐบาลก็ปลดล็อกกัญชาแล้วและได้จดทะเบียนเรียบร้อยลองเพาะดูบ้านเราเหมาะอากาศดีปลูกได้การเพาะก็ทั่วไปเหมือนเพาะเมล็ดผักอินทรีย์กรีนโอ๊กกรีนคอสการเพาะเมล็ดของกัญชาก็เหมือนกันเอาดินใส่ถาดเอาเมล็ดไปยอดใส่ สองถึงสาม วันก็งอกขึ้นในถาดหลังจากโตพอสมควรก็นำไปลงเพาะในทุ่งดำต่อตอนประมาณสามนิ้วก็เริ่มขายได้รวมๆระยะเวลาตั้งแต่เพาะจนขายได้เกือบสองเดือนในอนาคตข้างหน้าได้มีแผนที่จะนำกัญชาไปเป็นส่วนผสมของยาสมุนไพรซึ่งทางสวนนูริสเองมีการทำยาหม่องสมุนไพรอยู่แล้วทางด้านนางสาววรรณวิสาจันแพทย์เกษตรอำเภอเมืองยะลาได้ฝากเกษตรกรที่มีความสนใจสำหรับพืชกัญชาถือว่าเป็นพืชทางเลือกแต่ก็ต้องคำนึงถึงผลที่จะได้รับจากการนำไปใช้ไม่ใช่ทุกคนจะใช้ได้จะมีหลายคนอาการแพ้ตัวสารที่อยู่ในกัญชาจะมีผลถ้าเกษตรกรสนใจมีปลูกอยู่แล้วสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ภายใต้เงื่อนไขปลูกกี่ตอนเนื้อที่เท่าไรส่วนทางกลุ่มถ้าสนใจที่จะจดเป็นวิสาหกิจชุมชนก็จดได้แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขด้วยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดยะลาวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน